ครับสวัสดีวันที่ 18 เดือน 6 66 นะครับ ก็คันนี้เป็น Vigo CNG โรงงานนะครับ เราดูแลมานะครับ ดูเลขไมล์ครับ เราดูมาแลมาประมาณ 700,000 โลแล้วนะครับ 700,000 โลแล้วซึ่งเราดูแลมา แต่ตอนนี้ คันนี้มาจากอุทัยนะครับ แต่ตอนนี้ทางอุทัยปั๊มเริ่มไม่ค่อยมีนะครับ ลูกค้าจึงมาขอเปลี่ยนระบบนะครับ เป็น LPG นะครับ ถังโดนัท 54 ลิตรนะครับ ชุดควบคุมแท้ AEB นำเข้าจากอิตาลีนะครับ อันนี้จะเป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มแท้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ของแท้อย่างเดียวนะครับหม้อต้มแท้นะครับ หัวฉีดแท้นะครับ แต่หม้อต้มกับหัวฉีดจะซื้อในไทยนะครับ แต่เป็นตัวแท้นะครับ จะไม่ใช้ของจีนนะครับ อันนี้แมป ตัวนี้มาจากอิตาลีนะครับ แมปจะเป็นเวอร์ชัน 5.5 นะครับ 5.5 นะครับ ส่วนกล่องก็จะเป็นกล่องควบคุมแท้นะครับของ AEB นะครับ จะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนถังนะครับ นี่อะไรเดิมยังอยู่นี่นะครับ ส่วนถังก็จะเป็นนะครับ นี่ครับ มัลติวาล์วนะครับ ถัง 54 ลิตร นะครับ 54 ลิตร มัลติวาล์วนะครับ มีแกนมีกาดมาพร้อมนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าท่านใด ไม่มีตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกให้ได้นะครับ ก็รับแก้ไขระบบแก๊ส Toyota CNG โรงงานนะครับ รับติดตั้ง LPG NGV ชุดควบคุม AEB แท้ หรือจะเลือกเป็น Energy Reform ก็ได้นะครับ ก็โทร 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไหล่แก๊สครับ สวัสดีครับ